สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ มาผมวิดีโอนี้ก็อยู่เกม Construction simulator 3 กันเช่นเคยครับผม โอเค วิดีโอนี้งานหยาบเลยครับท่านผู้ชม รถแมคโครไหลนะครับ ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับผมนะ แมคโครไหลครับผม ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ผมว่าไม่น่ารอดอะ เอาไงดีท่านผู้ชม เดี๋ยว หาผมแป๊บนึง เฮ้ย ลงได้ไหมนี่ลูกพี่ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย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  อุ้ย เรียบร้อยเลยอย่างนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผม พังแน่ งานนี้พังแน่ครับผม โอ้ย โดดลงมาอย่างนี้ก็จบเลยดิลูกพี่รถพังหมด โอเค เกลี่ยดินข้างล่างก็ได้ครับผมไป นี่ครับผม วิดีโอนี้ก็ เคลียร์หน้าดินกันเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม นี่ครับ เคลียร์หน้าดิน พื้นบ่อครับผม เคลียร์พื้นบ่อเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมนะ นี่เราก็ค่อยๆเคลียร์ไปครับผม ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเสมอนะท่านผู้ชมนะ ก็อาจจะไม่ค่อยเสมอหรอกนะผมนะ นี่ครับผม ไม่เสมอแต่เราก็ค่อยๆทำไปได้อยู่ครับผม เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นบ่อตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะตักดินขายแล้วก็ ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งทางลงนะผมนะ ขอบบ่อน่าจะไม่เป็นไรหรอกนะผมนะ ผมคิดว่านะ หรือว่าทำให้ละเอียดดีครับท่านผู้ชม ก็เป็นงานละเอียดเลยไหม งานละเอียดมันนานนะดิ ท่านผู้ชมจะได้เล่นตอนไหนล่ะ ถ้าทำเป็นงานละเอียด สิ่งที่ผมกลัวมากเลยนะ คือผมกลัวแมปหายนะครับผมนะ ผมก็อาจจะพูดเยอะไม่ค่อยได้นะผมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับผม งั้นเราชมคลิปกันไปก่อนเลยนะผมนะ จะไม่ค่อยพูดนะผมนะ คือ ผมไป รักษาตัวมาผมพูดไม่ค่อยได้ครับผม เจ็บนะผมนะ ชมคลิปกันยาวๆครับผม ไปกันหน่อยครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรไงผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ นี่ครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมหน่อยนะครับนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมค่อยๆเปิดหน้าดินออกนะ เปิดไปทีละนิดครับผม นี่นะครับเราก็ค่อยๆเกรดไปครับผมค่อยๆเกรดไปนะ ปรับหน้าดินกันไปครับ เพื่อจะลดเกรดเดอร์ลงมานะ ผมว่าผมจะลดเกรดเดอร์ลงมาเกรดด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้หน้าดินมันเสมอกันนะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ถือว่าเรียบไปในระดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ถือว่าเราทำได้ในระดับหนึ่งเลยนะนี่ ก็โอเคอยู่ครับเหลือฝั่งโน้นนะครับนะ คือก็เรายังทำไม่ทั่วนะผมนะยังไม่ทั่วถึงเนาะ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผมวัยรุ่นรับเหมานะครับ ไปครับพี่ดันไปดันไป อันนี้คือเราค่อยๆเกรดไปทีละนิดนะท่านผู้ชม คือผมค่อยๆเกรดไปทีละนิดนะ นี่ครับผม เกรดไปทีละนิดครับผม โอเค ถ่ายรูปหน่อยครับผมสักหนึ่งแชะ หนึ่งสองสาม แชะ ไปครับผมวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม